สวัสดีครับ ผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูน้ำตกนะครับ ซึ่งอยู่ที่บ้านบุหัวช้างนะครับ ก็เป็นบริเวณใกล้ๆกันกับเขื่อนลำพะเพิงนะครับ นะครับบรรยากาศทางไป ช่วงล่างนี้ก็จะเป็นหุบเขานะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีน้ำตก ซึ่งน้ำตก นี่ก็จะมีน้ำเฉพาะช่วงหน้าฝนแล้วก็ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ พอเข้าหน้าแล้งก็น้ำตกก็จะไม่มีครับ ฉะนั้นถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับ มาได้นะครับ ช่วงหน้าฝนต้นหนาว ปลายฝนต้นหนาว พูดผิด ช่วงปลายฝนต้นหนาวก็จะมีน้ำนะครับ แล้วก็น้ำก็จะใสไหลเย็น ซึ่งเมื่อวานเนี้มีเพื่อนท่านหนึ่งถ่ายน้ำมาให้ดูนะครับ เป็นน้ำป่าไหลลงมาเยอะมาก วันนี้ก็เลยจะขึ้นมาดูว่าข้างบนน้ำตกเป็นยังไง ก็เดินเข้ามาไกลพอสมควรนะครับ เพราะว่าทางก็ยังไม่รกมากครับ แต่เอารถเข้ามาไม่ได้ เนื่องจากมีกิ่งไม้ใบไม้ขึ้น มีทางมันแคบ ถ้าเอารถเข้ามาก็อาจจะได้ลายเพิ่ม เลยต้องเดินเข้ามา บริเวณนี้ก็เป็นป่าชุมชนนะครับ ทางเดินเข้ามาจะรกบ้างเตียนบ้าง ก็เคยมีการพัฒนานะครับเพราะว่าถ้าปกติถ้าไม่ได้รับการพัฒนาทางก็จะไม่กว้างขนาดนี้ ทางเข้ามาก็จะค่อนข้างแคบ ว่าช่วงหน้าแล้งก็ไม่ค่อยมีน้ำครับ จะมีน้ำเยอะก็จะเป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็ปลายฝนต้นหนาว หลังจากนั้นน้ำก็จะค่อยๆแห้ง ตอนนี้ก็เดินเข้ามาได้ครึ่งทางแล้วนะ เดี๋ยวจะ ให้ดูว่าน้ำตก มีน้ำขนาดไหน ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางเดินแคบๆแล้ว ก็ยังมีร่องรอยในการเดินกันอยู่นะครับ เพราะว่า นี่ก็ชาวบ้านใช้เป็นเส้นทางเดินเข้าป่าหาเห็ด ก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปดูด้านนี้ก่อนครับ เพราะว่าถ้ามาน้ำตกที่นี่ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่ สวยนะครับค่อนข้างสวย แต่เมื่อวานเนี่ย มีน้ำป่าไหลลงมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มเห็นน้ำแล้วครับ น้ำก็สีไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาจจะได้ถ่ายไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะว่า ทางก็ค่อนข้างรก นี่ถึงแล้ว เพื่อนจะเห็นนะครับ ความจริงเดินลุยไปด้านนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ทางมันรกเดี๋ยวอาจจะขึ้นไปดูด้านบน แต่ว่าด้านบน น้ำตกก็จะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็น น้ำไหลธรรมดา แต่บริเวณนี้จะสวยครับ นี่ถ้ามาช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ ก็จะมา เล่นน้ำบริเวณนี้ได้ครับ บริเวณนี้ลงไปข้างล่างก็จะเป็นชั้นน้ำตกสวยงามนะครับ ก็น้ำไม่ค่อยขุ่นนะครั ร่องรอยน้ำป่าที่ไหลไปนะครับ ก็เป็นความสวยงามครับ ก็น้ำตกที่นี่ก็จะเหมือนน้ำตกทั่วๆไปนะครับ ที่อาจจะมีน้ำในช่วงที่ว่าเป็นหน้าฝนครับ ก็จะไม่มีน้ำในหน้าแล้ง เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันอีกนิดนึง อันนี้เป็นด้านบนของน้ำตกนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ ด้านนั้นก็จะเป็นที่เห็นเป็นน้ำที่มีหญ้ามีอะไรนะครับ บริเวณนั้นก็สามารถเล่นน้ำได้นะครับ ช่วงที่ว่าฝนไม่ตกแล้วก็ไม่มีน้ำไหลบ่านี่ก็บริเวณนี้ก็จะน้ำใสมากครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็น้ำจะขุ่นๆหน่อยนะครับ นี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านผม เป็นน้ำตก เรียกน้ำตกไทรงามนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอกลับนะครับ เพราะว่าฝนก็เริ่มจะโปรยปรายลงมาเยอะแล้ว ตอนนี้ก็กลับลงไปด้านล่างแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นป่าชุมชนนะครับ ก็จะมีชาวบ้านขึ้นมาหาเห็ดหาของป่า แต่ว่าช่วงนี้ฝนตก อาจจะไม่มีคนขึ้นมา มาคนเดียวก็เลยบรรยากาศวังเวงนิดนึง ผมก็พยายามมองหาเห็ดข้างๆทางนะครับ เผื่อพบเจอเห็ดมั่ง แต่ผมคงไม่บุกป่าเข้าไปเก็บนะครับ มีไหมเนาะ แต่อย่างว่าแหละครับ ถ้าเกิดมันอยู่ข้างทางมันคงไม่เหลือถึงผมอะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย มีเห็ด เอ้า เห็ดอะไรวะเนี่ย เว้ย อันนี้ไม่น่าจะกินได้นะครับ เพราะว่าถ้ากินได้มันคงไม่เหลือถึงผมแล้วแหละ โอ้ ด้านในก็มีครับ โอ้ ดอกเบ้อเร่อเลย แต่ว่าผมไม่เก็บครับ เพราะว่าผมไม่รู้ ไม่มีความรู้เรื่องเห็ดครับ กลับแล้วครับ นี่เป็นทางลงนะครับ ทางปูนก็จะมาสุดถึงแค่บริเวณนี้ ไปดู